เพื่อนเป็นญาติกันละกัน เรียกว่าเป็นญาติกัน ชื่อคล้ายๆกันอย่าง CPN เซ็นทรัลพัฒนา แล้วก็ CRC เซ็นทรัลรีเทล มาดูกันสิว่าถ้ากราฟออกมาสวยๆเหมือนกันงบออกมาดีๆเหมือนกัน แต่เราจะมีจุดไหนในการที่จะเลือกดีพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะ กับอาจารย์เอิญสุริยะฉายอาจารย์เอิญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอยครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้ให้โจทย์อาจารย์เอิญไปว่า เอาแบบว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันละกัน
ครับ
สำหรับ CPN แล้วก็ CRC เราจะดูตรงไหนดีคะอาจารย์เอิญหลังจากที่งบออกมาแล้วเห็นกราฟหมดแล้ว เราจะเลือกยังไงดีสำหรับ2ตัวนี้
ได้ครับ ก็เป็นโจทย์ที่ยากเหมือนกันนะครับ ที่ผมต้องเล่าให้เสร็จภายใน 20 นาทีนะครับ <laughs> เพราะว่าข้อมูลเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมอนุญาตแชร์เร็วๆ แล้วก็จะได้แบบไปดูพร้อมๆกันแล้วกันนะครับ ว่าข้อมูลเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ผมขออนุญาตแชร์สกรีนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
โอเค น่าจะเห็นสกรีนแล้วเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ทั้งเครือเลยดีกว่า จะได้พอเข้าใจว่า โอเคครับ ในกลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของบ้านเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ตัวหลักๆนะครับ ก็จะมี CPN นะครับ CRC แล้วก็ Centel นะครับ ซึ่งหลายท่านอาจจะเคยคุ้นๆมาอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่า CRC เนี่ยเป็นหุ้นที่เพิ่งเข้ามาใหม่ หลายท่านอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยผมก็จะเล่าให้ฟังว่าแล้วแต่ละตัวเนี่ยต่างกันยังไงบ้างนะครับอ่ะโอเคเนาะทั้งหมดเนี่ยก็คืออยู่ในเครือของเซ็นทรัลนะครับเพียงแต่ว่าเซ็นทรัลเนี่ยเขาก็จะมี holding ในการที่จะมาถือหุ้นพวกนี้อีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเล่าแต่ละตัวก่อน ขอเล่าตัวน้องใหม่ก่อนนะครับ CRC ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับ Market Cap นี่ก็ถือว่าไม่เล็กนะครับประมาณ 200,000 ล้านนะครับก็ถือว่ามีโอกาสในการที่จะเติบโตในอนาคต อันนี้ผมเล่าภาพรวมก่อนก็คือว่าเอายังไงดีนะครับ แล้วตอนจบเนี่ยเดี๋ยวตอนท้ายๆเนี่ยผมจะเล่ากลยุทธ์ในการที่นักลงทุนเนี่ยนะครับจะเลือกเข้าไปทำการบ้านว่าแล้วเราทำการบ้านของกลุ่มนี้ยังไงบ้างนะครับ อย่าง CPN เนี่ยก็คือเป็นห้างนะครับรายได้หลักของเขาเนี่ยคือการเก็บค่าเช่า นะครับเก็บค่าเช่า ดังนั้นนี่ก็จะเป็นพี่ใหญ่สุดเลยนะครับ ส่วน CRC เนี่ยก็คือจะเป็นการ retail ก็คือค้าปลีกนะฮะก็คือเหมือนประมาณว่าเป็นช็อปที่อยู่ในห้างนะครับดังนั้นเนี่ยยอดขายเนี่ยจะขึ้นอยู่กับภาวะเศรษฐกิจนะครับแล้วก็การเติบโตของแบรนด์ต่างๆนะครับให้เล่าคร่าวๆประมาณนี้ คราวนี้มาดูของ CRC ก่อนนะครับ CRC เนี่ยก็คือจะเป็นร้านต่างๆ ซึ่งโดยตอนนี้เขาก็จะแบ่ง category ของเขาเนี่ยเป็น4 category ก็มีแฟชั่นนะครับทุกท่านอาจจะเห็นแบรนด์คุ้นๆนะก็คือแบรนด์เซ็นทรัลแบรนด์โรบินสัน
อืม
ดังนั้นเวลาทุกท่านไปห้างเนี่ยแล้วเขาเห็นเซ็นทรัลที่อยู่ในเซ็นทรัลอีกทีเนี่ยอันนี้ก็คือ
ค่ะ
CRC นะครับ food เราก็จะคุ้นๆก็คือจะมีท็อปนะครับมี Family นะครับแล้วก็มี Go นะฮะ Go เนี่ยก็คือในสมัยก่อนเนี่ยก็คือ Big C ที่เวียดนามนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็น Go แล้วเพราะว่าสิทธิ์ในการใช้ชื่อกำลังจะหมดลงนะครับแล้วก็ Hardline ก็จะมีพวกไทยวัสดุบ้านบียอนนะครับ Office Mate ต่างๆ เพราะว่าบายโลโก้จะคุ้นๆหมดเลยนะ B2S นะครับแล้วก็ Property คือทำพื้นที่อีกทีหนึ่งก็คือจะมีของ Robinson Lifestyle นะอันนี้ก็ Top Plaza นะครับอ่ะโอเคเนาะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็โดย coverage ทั้งหมดนะครับก็คือว่าถ้าจะอยู่ในไทยเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ 3 ประเทศหลักๆ ในไทยเวียดนามแล้วก็อิตาลีนะครับในไทยเนี่ยก็ครอบคลุมทั้งหมด 56 จังหวัดนี่ก็ถือว่าเยอะมากนะก็คือว่าเซ็นทรัลเนี่ยก็คือยึดเมืองหลักๆเนี่ยไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็เวียดนามเนี่ยก็มีอยู่ใน 41 จังหวัด แล้วก็ในอิตาลีเนี่ยก็ประมาณ 8 จังหวัดนั่นเองนะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็น sector ทั้งหมด เราจะสังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ยผมกล่าวถึงว่าของ CRC เนี่ยเขามีทั้งหมดอยู่4 category นะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขากำลังมีเพิ่มขึ้นมาเป็น Health and Wellness นั่นเองนะฮะดังนั้นเนี่ย CRC เนี่ยเขาก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับเขาก็พยายามที่ขยาย category ของเขาเนี่ยออกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะได้มี growth ในการเติบโตนั่นเองนะครับ โอเคนะ food segment อันนี้ผมก็จะเล่าว่ามีอยู่ในไหนบ้างนะครับ ใน food เนี่ยก็จะมีไทยแลนด์นะครับ แล้วก็เวียดนามนะแบรนด์ก็คุ้นๆท็อปนะครับ ที่เวียดนามก็จะเป็น Big C นะ ซึ่งกำลังจะเปลี่ยนชื่อเป็น Go นั่นเองนะครับ อันนี้เราคร่าวๆแล้วกันแฟชั่นนะครับ ก็จะมีตัวของเซ็นทรัลโรบินสันซูเปอร์สปอร์ตนะครับ ที่อิตาลีเนี่ยก็คือจะมีห้างชื่อว่า Renaissance นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นห้างเก่าแก่ที่อิตาลีนั่นเองนะฮะ แต่มา hardline ก็จะมีไทยวัสดุนะครับ บ้านบียอนนะ Power Buy Office Mate แล้วก็ B2S แล้วก็ MEB นะฮะ
อืม
MEB เนี่ยทุกท่านอาจจะเคยเห็นบ้างนะครับก็
เป็นเว็บอ่านหนังสือ
เว็บหนังสือนะฮะซึ่งเป็นเว็บที่อ่านหนังสือที่เซอร์ไพรส์มากเป็นเว็บอ่านหนังสือที่มีกำไรด้วยนะเพราะว่าทำยากเหมือนกันนะร้านขายหนังสือร้านหนังสือออนไลน์ที่มีกำไรเนี่ยถือว่าทำยากถือว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่จี๊ดจ๊าดเหมือนกันนะครับมีโอกาสที่จะ
อืม ค่ะ
ใน IPO ในอนาคตได้นะครับแต่เล็กนิดหนึ่งนะครับ ต่อมาก็ property ก็จะมีในไทยและเวียดนามนะครับคร่าวๆก็คือโรบินสันพลาซ่านั่นเองนะฮะ คราวนี้ในส่วนของ CRC เนี่ยเขาไม่ได้หยุดในสถานที่ที่แบบเป็นตัวของที่เราจับต้องได้เท่านั้นนะครับ ก็จะมีแบบ O2O Channel ก็คือออนไลน์ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้เขากำลังพยายามดันอยู่นะเพียงแต่ว่าก็อยู่ในช่วง phase เริ่มต้นนะก็ต้องลุ้นต่อไปในอนาคตว่าทาง CRC เนี่ยจะทำสำเร็จได้แค่ไหนนะครับ คราวนี้ก็จะมีมาสู่ของช่วงของพวก digital platform นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ FinTech เอ่ยนะครับ และที่สำคัญเลยคือตอนนี้เขาก็ไปจับมือกับ Grab นะครับแล้วก็มีความร่วมมือกับ JD ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีBusiness Solution ของ Central Tech ด้วยนะครับ คือเขาค่อนข้างจะขยายเนี่ยค่อนข้างหลากหลายมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยในไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยเราต้องได้เคยใช้บริการของ Central Retail อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
คราวนี้ก็สรุปคร่าวๆว่าแล้ว Central Retail เนี่ยรายได้หลักมาจากใครบ้างนะครับ แน่นอนรายได้หลักของเขาเนี่ยก็มาจากประเทศไทยนะครับ 72% เขาเอาคิดง่ายๆก่อนว่า ถ้าเราจะพิจารณาถึงว่าเซ็นทรัลรีเทลตอนนี้ดีไม่ดีเนี่ยนะครับก็คิดถึงเศรษฐกิจไทยเป็นหลักก่อนได้เลยนะฮะก็ 72% เซ็นทรัลรีเทลเนี่ยก็ถือว่าเข้าตลาดในช่วงที่เขาเรียกไงอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็คือเข้าตลาดมาตอนช่วงต้นปี 2020 ก็คือประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2020 ก็คือเข้ามาเสร็จก็เจอโควิดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยราคาหุ้นของ CRC เนี่ยก็คือยังไม่ค่อยได้perform อะไรมากพอเข้ามาก็เกิดภาวะโควิดเนี่ยก็ทำให้กิจการเขาเนี่ยขายได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นักนะครับ เดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูว่าแล้วเมื่อไหร่ล่ะที่ทางเซ็นทรัลรีเทลเนี่ยน่าจะเริ่มกลับมาได้นะครับ ถัดมาที่เวียดนามประมาณ 22% นะครับ แล้วก็ที่อิตาลีก็จะยังน้อยนิดนึงก็ประมาณ 6%นะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาก็คงไม่ได้หยุดแค่ 3 ประเทศนี้นะครับ ก็ยังมีการขยายไปประเทศอื่นๆนะครับ ก็ต้องคอยติดตามว่าเขาจะไปประเทศไหนเพิ่มเติมนะครับ คราวนี้ก็กลับมาสู่ของตัวของ CPN บ้าง CPN เนี่ยหลักๆเลยก็คือจะเป็นห้างแล้วก็เก็บค่าเช่าตอนนั้นเนี่ยความนิ่งเนี่ยเขาก็จะมีความนิ่งกว่าของทาง
ค่ะ
CRC นะเพราะว่า CRC ก็จะมีความแกว่งตัวมากกว่าแต่ก็มีโอกาสที่จะ growth ได้มากกว่าด้วยนะครับ อย่างของเซ็นทรัลเนี่ยเขาก็จะยึด หัวเมืองหลักไว้หมดแล้วผมบอกเลยว่าหมดแล้วจริงๆนะครับเพราะว่าไปทุกหัวเมืองหลักเนี่ยมีห้างเซ็นทรัลแน่นอนนะครับก็จะมีเซ็นทรัลต่างๆในกรุงเทพเนี่ยก็มีเยอะมากนะครับคราวนี้ก็เล่าคร่าวๆก่อนว่าเซ็นทรัลหลักเนี่ยก็คือเขาจะทำอะไรบ้างเขาก็ทำเป็นศูนย์การค้าเนี่ยอันนี้คือ 73% นะครับและส่วนที่ไม่ใช่ศูนย์การค้าล่ะดังนั้นเนี่ยหลายท่านอาจจะเคยไปเซ็นทรัลนะแล้วเซ็นทรัลก็จะมีส่วนของทางออฟฟิศด้วยนะครับแล้วมีการบริหารโรงแรมอาคารที่พักอาศัยต่างๆนะครับก็อีก 27% ดังนั้นหลักๆเนี่ยเอา 73% ก็ประมาณสัก3 ใน 4นะครับของเขาเนี่ยก็คือเป็นห้างแล้วก็เก็บค่าเช่านะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือทางเซ็นทรัลเนี่ยก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากมีโควิดเนาะเคยต้องปิดห้างกันนะครับปิดห้างไม่พอเสร็จปุ๊บเนี่ยยังต้องลดค่าเช่าให้กับผู้เช่าด้วยเพราะว่าเขาก็คือต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าผู้เช่าเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเขาก็ช่วยๆไปดังนั้นเนี่ยงบเซ็นทรัลในปีที่ผ่านมาเนี่ยจะดูอะไรไม่ค่อยได้ยังเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีนะครับเราต้องคอยดูว่าแล้วเขาจะกลับมาฟื้นตัวตอนไหนนะครับ ซึ่งแต่ที่ยังน่าเดียงดีอยู่ก็คือว่าในสไลด์ใน Opp Day เนี่ยเขาก็บอกว่าเซ็นทรัลตอนนี้เขาเรียกว่าอัตราการเช่าเนี่ยก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะ occ rate ก็อยู่ที่ 91% ผมก็ถือว่ายังสูงอยู่นะถือว่าสูงมากนะครับก็คือบริหารจัดการได้ดีมากๆจริงๆคืออย่างเซ็นทรัลเนี่ยก็จะมีเสน่ห์ตรงที่ว่ายังไงแล้วพื้นที่เช่าเขาเนี่ยค่อนข้างเกือบจะเต็มแทบจะตลอดนะครับนี่คือเฉลี่ยแบบทั้งปีทั้งประเทศเลยนะครับ
อืม ค่ะ
คราวนี้เนี่ยในกลุ่มของเซ็นทรัลเนี่ยเขาก็จะมีการร่วมกับในกลุ่มในเครือของเขาต่างๆก็พูดง่ายๆคือว่า CRC นะครับที่เปิดร้านต่างๆเนี่ยก็ต้องมาเช่าอยู่ในเซ็นทรัลอยู่ดีนะดังนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้าง อำนวยความสะดวกในกลุ่มต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยในทางของเซ็นทรัลเนี่ยเขาก็จะจับมือกันในกลุ่มแบบค่อนข้างเหนียวแน่นมากนะครับ แล้วต่อไปในอนาคตนะเวลาเขาจะสร้างห้างเนี่ยนะครับเขาก็จะสร้างห้างใน2แบบละแบบที่เป็นเซ็นทรัลน่ะทำเองนะฮะก็ประมาณสัก 60% อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเป็น joint development นะฮะก็ joint development เนี่ยก็เห็นโลโก้เนี่ยก็คุ้นๆโลโก้พวกนี้ก็จะอยู่ใน CRC อยู่ดีนะในการ join เนี่ยเขาก็ join ในกลุ่มกันอยู่ดีนะครับก็ทำให้ในการสร้างห้างเขาเนี่ยเขาก็ใช้งบประมาณที่น้อยลงนะเพราะว่าเอาทางของในกลุ่มเนี่ยมาช่วยจอยกันด้วยนะครับ คราวนี้ประเด็นสำคัญคือว่าแล้วเซ็นทรัลเนี่ยนะครับจะกลับมาได้ยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเส้นนี้นะครับก็คือเส้นนี้นะครับเป็นเส้นที่เส้นก่อนเส้นโควิดก็คือปี 2019 จะสังเกตว่าตอนช่วงโควิดที่ผ่านเข้ามาเนี่ย traffic ของเขาเนี่ยก็จะลดลงไปเยอะณปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ยังไม่กลับไปสู่ตอนถึงก่อนโควิดด้วยซ้ำนะเพียงแต่ว่ามันก็กำลังจะดีขึ้นก็ถือว่าก็เริ่มจะดีขึ้นนะก็เริ่มจะดีขึ้นนะก็คือว่ากลับมาประมาณสัก 75% แล้ว ตอนนี้เนี่ยเราไปเดินห้างเนี่ยเรารู้สึกว่าห้างเนี่ยแทบจะเกือบจะเหมือนจากปกติแล้วเนาะเพียงแต่ว่าเรายังขาดนักท่องเที่ยวอยู่นะถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยก็คือจะทำให้ดีกว่านี้อีกนะ
อืม
และที่สำคัญประเด็นสำคัญคือว่าณตอนนี้นะฮะเซ็นทรัลเนี่ยนะครับได้ไปซื้อSF แล้ว
SF ค่ะ
ตอนนี้ SF ก็ไม่อยู่ตลาดแล้วนะเพราะว่าทางเซ็นทรัลซื้อเสร็จก็เอาออกนะครับดังนั้นเนี่ยเมกะบางนา
อืม
SF คือใครก็คือคนที่ทำเมกะบางนานะฮะที่มีเกียร์แถวๆนั้นแหละนะฮะ ก็จะทำให้ทางเซ็นทรัลเนี่ยนะครับมีห้างที่ใหญ่แล้วก็เป็น magnet มากๆก็คือตรงเมกะบางนาที่ของ SF แต่ SF เนี่ยไม่ได้ทำแค่เมกะบางนานะครับก็ยังทำมีที่อื่นอีกเยอะแยะนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น move ที่ค่อนข้างดีนะเพราะว่าตรงแถวแถวบางนาเนี่ยทุกท่านจะเคยทราบว่าเดี๋ยวจะมีกลุ่มทางเดอะมอลล์เนี่ยที่สร้างห้างใหญ่ๆอยู่แถวบางนาด้วยนะดังนั้นเนี่ยทาง SF ไอ้ทางเซ็นทรัลเนี่ยที่ได้ SF ตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่าทำให้มีทำเลในการต่อสู้กับกลุ่มคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างดีเลยนะผมก็ถือว่าเป็นการซื้อที่ดีมากนะครับแล้วก็ซื้อในราคาที่เหมาะสมแล้วก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับ ถัดมาก็คือว่าเซ็นทรัลเนี่ยเขาก็พยายามจะเปิดห้างอยู่เรื่อยๆดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าเซ็นทรัลเนี่ยจะเปิดที่ไหนได้บ้างเนี่ยนะครับเราสามารถดูใน Opp Day ได้ก็จะพอรู้ว่าอ๋อเนี่ยเขาจะเปิดที่ไหนบ้างอันนี้ก็แถว เวสต์วิวก็คล้ายๆกับอีสต์วิวนะเพียงแต่ว่าอยู่ทางฝั่งตะวันตกนะครับก็ถือว่าก็สวยดีเหมือนกันนะครับตอนนี้บ้านผมก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็เห็นเขากำลังสร้างอยู่นะครับก็ถือว่าก็มีโอกาสเดี๋ยวจะได้ไปถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ไปเดินดูนะครับ คราวนี้ก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับแล้วเขาก็ยังมีการ joint venture กับทางดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับก็ตรงโรงแรมดุสิตเดิมนะที่อยู่แถวศาลาแดงนะครับ
ศาลาแดงค่ะ
โหตรงนั้นถือว่าทำเลดีมากเป็นทำเลที่แบบ prime time มากแล้วก็แบบใจกลางเมืองนะครับแล้วก็เขาก็ได้จอยกับทางที่ทางดุสิตนะในการสร้างโปรเจกต์นี้ก็ถือว่าน่าสนใจดังนั้นเนี่ยในกลุ่มของเซ็นทรัลเนี่ยเขาจะลงทุนในเป็นพวกแบบproperty นะครับแล้วก็เก็บค่าเช่าเนี่ยค่อนข้างจะเยอะไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะคราวนี้ประเด็นสำคัญเลยคือว่าแล้วมันจะกลับมาปกติกันตอนไหนนี่เขาให้ภาพมาเลยว่าตั้งแต่ก่อนเกิดโควิดตั้งแต่ปี 19 ต้นมาเส้นสีฟ้าๆตรงเส้นนี้นะครับคือเส้นที่เกิด เส้นปกติก็คือ 2019 เป็นต้นมาเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผลประกอบการของทางเซ็นทรัลเนี่ย revenue หรือรายได้เนี่ยนะครับเขาก็จะลงมาเรื่อยๆเพราะว่าเกิดโควิด wave 1 wave 2 wave 3 wave 4เราไม่รู้แล้วตอนนี้ wave อะไรแล้วเนี่ยเยอะไปหมดเลยนะครับณตอนปี 22 ก็คือปีนี้เขาก็ยังให้ภาพว่า มันก็ยังพอมีโอกาสนะพอมีโอกาสก็คือว่าเส้น conservative ก็คือว่าแบบ conservative เลยเนี่ยนะครับจะกลับมาปกติเมื่อไหร่นะครับแล้วถ้าเกิดว่าแล้วเกิดว่าแบบภาวะแบบ base case นะฮะก็คือจะกลับมา recovery เนี่ยประมาณปลายปีนี้หรือไม่ก็ต้นปี 23 นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าสมมติเราตี safe safe ก็คือประมาณว่าสักปีภายในปี 2023 เนี่ยทางเซ็นทรัลเนี่ยก็จะกลับมาทำธุรกิจได้แบบตามปกตินะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็คือว่าถ้าเราจะลงทุนในหุ้นอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดรอให้เขากลับมาปกติแล้วเนี่ยราคามันจะไม่ได้ส่วนลด
อืม
นะตอนนี้เรากำลังรู้แล้วว่าเซ็นทรัลเนี่ยจะกลับมาปกติแน่นอน แต่ราคาหุ้นเนี่ยมันยังไม่กลับไปปกติ นะเพียงนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติเรา เราทำการบ้านแล้วเรารอไหวนะครับผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ลองไปศึกษาดูว่าตัวนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับไปปกติได้ยังไงบ้างถ้าเราตั้งสมมติฐานก่อนว่าเราต้องมีความเชื่อก่อนว่าเซ็นทรัลเนี่ย
อืม
เราคิดว่าจะกลับไปยิ่งใหญ่อย่างเดิมได้ไหมหลังจากเกิดโควิดแล้วนะฮะซึ่งหลายท่านคงจะตอบได้ง่ายๆเลยว่ายังไงก็กลับไปยิ่งใหญ่อย่างเดิมได้อย่างแน่นอนถูกต้องไหมไม่ต้องเดาเพียงแต่ว่า
อืม ค่ะ
มันยังไม่เกิดตอนนี้มันยังไม่เกิดตอนนี้นะครับและราคาหุ้นมันก็ยังไม่ได้กลับไปสู่ภาวะปกติดังนั้นเนี่ยก็ยังพอมี channel ในการที่เราจะทำให้แบบมีส่วนต่างในการที่เราทำการบ้าน ดังนั้นเนี่ยผมก็จะขอสรุปนิดนึงอีกตัวนึง CENTEL ผมสั้นๆแล้วกันเอามาสไลด์เดียวก็คือว่า CENTEL เนี่ยก็คือกลุ่มโรงแรมแล้วก็อาหารนะครับของที่ทางเซ็นทรัลจะสังเกตว่าแบรนด์ต่างๆเหล่านี้ก็เปิดในเซ็นทรัลทั้งนั้นนะครับโอเคนะครับผมก็สรุปภาพเอาสั้นๆก่อนว่า
อืม
CPN แล้ว CRC ต่างยังไงนะครับ CPN นะทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะฮะก็คือพัฒนาศูนย์การเช่าห้างต่างๆรายได้หลักเขาคือค่าเช่านะดังนั้นเนี่ย ความแตกต่างของ CPN กับ CRC คือ CPN คือค่าเช่าส่วน CRC เนี่ยทำธุรกิจค้าปลีกผ่านแบรนด์ต่างๆดังนั้นเนี่ยความนิ่งหรือความเติบโตเนี่ยจะแตกต่างกันดังนั้นเนี่ยขึ้นอยู่ว่าแต่ละท่านเนี่ยชอบตัวไหนถ้าทุกท่านชอบความนิ่งหรือเติบโตไปเรื่อยๆแบบมั่นคงผมก็บอกว่า CPN ก็ตอบโจทย์กว่าแต่ถ้าเกิดว่าชอบการเติบโตนะครับแต่อาจจะหวือหวาหน่อยเพราะว่ามัน retail อ่ะมันมีขึ้นขึ้นลงตามภาวะเศรษฐกิจอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าการเติบโตที่ไปได้ไกลที่ไปได้ค่อนข้างเยอะกว่าก็ทาง CRC แล้วแต่ชอบนะครับแต่ที่แน่ๆเลยคือทั้ง2ตัวนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะกลับภาวะไปสู่ภาวะปกติได้เดี๋ยวผมตัดกราฟมาให้ดูนิดนึงอย่าง CRC เนี่ยตั้งแต่ IPO มาเนี่ยราคายังไม่เคยเกินตั้งแต่ตอนวันเปิดเลยนะฮะ เพียงแต่ว่าก็ทยอยดีขึ้นเรื่อยๆแต่เราต้องเชื่อก่อนเราต้องมีความเชื่อก่อนว่าเขาจะดีกว่านี้ได้ไหมซึ่งโอ้โหมันตอบได้ง่ายมากเลยว่าหุ้นอย่างเงี้ยมันดีกว่าได้แน่ๆนะครับ
ค่ะ อืม
ถัดมาก็ CPN นะครับอันนี้ผมตัดมาตั้งแต่ปี18เลยนะแล้วก็ตั้งแต่ปี19นะครับก็คือตอนภาวะปกติ ตอนภาวะปกติเนี่ย CPN จะอยู่ราคาประมาณสัก70กว่าๆ80กว่าๆนะแต่ตอนนี้มันก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วประมาณสัก65ก็ถือว่ามันก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ได้ฟื้นรุนแรงเหมือนหุ้นอื่นๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็ยังพอมีส่วนต่างอยู่บ้าง ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเชื่อว่า CPN นะครับห้าง CPN ห้างเซ็นทรัลเนี่ยจะกลับไปยิ่งใหญ่อย่างเดิมได้และยังโตต่อเดิมได้เนี่ยนะครับผมก็มันก็ยังพอเดาได้ว่าราคาหุ้นเนี่ยมันก็ควรจะพอ น่าจะพอมีโอกาสในการที่กลับไปได้นะครับเพียงแต่ว่าอาจต้องใช้รอเวลานิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยณ time frame ณตอนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดซื้อที่เป็นจุดที่เขาเรียกไงมันก็รับข่าวมาพอประมาณแล้วว่าจะกลับไปภาวะปกติได้นะครับดังนั้นเนี่ย ผมไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะเกิดอะไรเกิดขึ้นกับภาวะประเทศไทยนะอาจจะวิกฤตหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่หุ้นใหญ่ๆอย่าง CPN อย่าง CRC เนี่ยมันกลับมาได้แน่ๆแล้วก็กลับมายิ่งใหญ่ในอนาคตอย่างเหมือนที่เราเคยคุยตอน AOT ไปแล้วนะฮะ AOT ที่ภาพแบบชัดมากว่า
อืมค่ะ
ตอนโควิดเนี่ยราคาก็แทบไม่ลงเลย แล้วพอหายจากโควิดทุกคนก็เชื่อหมดเลยว่าจะกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมได้ แล้วก็ไปต่อได้เรื่อยๆนะดังนั้นเนี่ยคือเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยหุ้นใหญ่ๆพวกนี้ผมมองว่ามันก็มีโอกาสที่จะแบบกลับมาได้ ดังนั้นเนี่ยตอนที่ราคาลงเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวในอนาคตเผื่อมีโอกาสนะช่วงราคาลงเยอะอีกเนี่ยเราต้องเร่งทำการบ้านหุ้นพวกนี้เลยนะเพราะหุ้นพวกนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่สามารถกลับมาได้อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะวันนี้อาจารย์เอิญทำการบ้านมาให้แบบว่าจัดเต็มครบถ้วน แล้วก็เป็นการบ้านที่ช่วยย่อยข้อมูลเป็นตัวอย่างจาก Opp Day ที่บอกคุณผู้ชมว่าถ้าคุณผู้ชมว่างๆคุณผู้ชมเปิด Opp Day ดูเถอะ
ใช่ครับเพราะว่า
เราจะได้ข้อมูลแบบนี้ แล้วก็ตอนนี้งบทยอยประกาศออกมา ดูงบฟรี
ใช่แล้วครับ
กับอาจารย์เอิญได้สแกน QR code ดูงบฟรีได้ช่วยเราทำการบ้านได้ หลายคนบอกว่าทำการบ้านก่อนตลาดเปิดชั่วโมงเสร็จเองจะทำทันได้ไงเนี่ยค่ะ ย่อยข้อมูลมาให้แล้วอย่างน้อยๆก็คือเป็น2หุ้นที่ตอนนี้ต้องบอกว่าเกือบทุกโบรกเขาออกบทวิเคราะห์เขามีคำแนะนำใน2หุ้นที่ออกมา แต่ว่าเพิ่มมุมมองละกันในส่วนของที่เป็นนักลงทุน ได้บทวิเคราะห์จากโบรกเกอร์มาแล้ว ได้คำแนะนำได้มุมมองจากนักลงทุนคุณผู้ชมลองเอามารวมกัน สำหรับใครที่สนใจและอยากจะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับหุ้น2ตัวนี้นะคะ ก็คือ CPN และ CRC ค่ะ